แถวต่างจังหวัด ผูกไว้นะคะ
เออ
แล้วก็มีไฟนะคะ แกก็เลยตื่นกลัวไฟตั้งแต่นั้นมา
เกือบโดนไหม
เกือบโดนไหม้เพราะว่าไฟนะคะ ไฟ ไฟมาอยู่ใกล้ตัวนะคะ ดีที่บุญรักษานะคะ สมัยก่อนยังไม่มีโครงการนะคะ ช้างก็จะ
เขาดื้อหนีจนโซ่ขาดเลย
ออกเร่ร่อนนะคะ ใช่ไหมพี่ขวัญ
ใช่ครับ
มีไฟนะคะที่ไหม้อยู่บริเวณนั้น สวัสดีค่ะ สวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พายแก้วพายสักใบค่ะ
สวัสดีครับผม
ก็สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ
ครับ
อยู่กับเรานะคะ ควานหมายกับ แม่พังสมใจ
ลุง นี่เช้าจะบอยนี่มันคิด นี่เช้าจะบอย ฮะ ตลอด
ก็บรรยากาศเช้าๆนะคะ ควานหมายพา แม่สมใจอาบน้ำ ขัดเนื้อขัดตัวนะคะ อาบน้ำสักหน่อย อ๋อนี่นะคะ คือแม่พี่แก้วนะคะ
ปากโดนกับปากโดนนะครับ
ก็ยังสาวอยู่นะคะ ยัง แข็งแรงอยู่นะคะ โอ้ สปาโคลนแต่เช้าเลย โอ้ ดูนะคะ แฉะไปหมดเลย ว่าแกเล่นดินนะคะ
ก็การเล่นดินนี่ดีเหมือนกันนะครับ
ดียังไงคะพี่ขวัญ
จะทำให้ผิวพรรณดีครับ
อ๋อ
จะไม่ตกสะเก็ดครับ
ต้องอาบน้ำเล่น เล่นดินอย่างนี้พี่ควานบอกว่าดีนะคะ
ก็ทำให้ช้างไม่ตกสะเก็ดออกสีขาวๆนะครับ เหมือนขี้ใครนะครับสีจะไม่มีไม่ค่อยมีขี้ใคร
อ๋อ เออ ถึงว่าช้างป่าเขาถึงไม่ไม่ค่อยมีขี้ไคลเนาะพี่ควาน
ใช่ใช่ครับเขาชอบเล่นโคลน
เพราะว่าเขาเล่นโคลนเล่นดินตามธรรมชาตินะคะ นี่ช้างบ้านนะคะ แม่พังนี่ชื่อแม่สมใจนะคะ
ถอย
ก็มีลูกด้วยกัน สี่เชือกนะคะ
ถอย
แต่ตอนนี้คุณแม่เหลือ คุณลูกอยู่สองเชือกนะคะ
ถอย
ก็มีพี่แก้ว กับน้องใจบุญนะคะ
ถอย ใช่ครับ
น้องใจบุญอยู่ด้านหลังนู้นนะคะ
ถอยถอยถอย
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันทำงานของ
สวัสดีหน่อยเร็วจ้าหน่อยเสียงเสียงหน่อยเสียง
ใครหลายๆคนนะคะ
หวาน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 เสียงหน่อย เสียง
มีเสียงไหมเนาะเออ อ่ คุณแม่อาบน้ำนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ควานจะพาออกเดินนิดหน่อยนะคะ เดินแถวบ้านนะคะ พอได้คลายเส้น แม่พังสมใจก็อายุประมาณสี่สิบแล้วนะคะ ทุกท่าน เป็นช้างเชือกแรกเลยที่ ที่ครอบครัวของแม่ควานนะคะ ได้มานะคะ ก็ครั้งแรก ได้มาด้วยการ ซื้อมานะคะแต่ก่อน
มามามา ไอ้ที่ไหน
ด้วยความที่คุณพ่ออยากได้นะคะ
สุดยอดเลย
เป็นช้างที่ค่อนข้าง
ร้อย ค่อนข้างที่จะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยนิ่งนะคะ
เป็นเขาเรียกว่า ภาษาคนเราคือ ล่าเริง
อ่า
ล่าเริงแล้วก็ แบบ ยังไงเฮ้ย
ก็ตอนซื้อมาครั้งแรกอ่ะ คุณพ่อบอกจะร้องไห้เลยนะคะ อ่านะคะ หลังจากที่ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพามาออกเดินนะคะ พี่ควานพามาออกเดิน แถวบ้านยี่สิบหลังนะคะ เพื่อผ่อนคลายนะคะ ก็กินหญ้าข้างทางนี่นะคะ เดินด้วยได้กินหญ้าไปด้วย โอ้วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากเลย ก็เดี๋ยวมาเล่ากันต่อนะคะ แม่ใหญ่สมใจนี่เป็นช้างเชือกแรกนะคะ ของ ครอบครัวทางแม่ควานนะคะ
โอ้ย
ก็ ซื้อมาเชือกแรกเลย คุณพ่อบอกเป็นช้างที่แบบ ค่อนข้าง
ตื่น
ตื่นนะคะเป็น
ตื่นครับตื่น
เป็นช้างที่กลัวง่าย
มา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 
เป็นช้างที่กลัวง่าย ตอนนี้ก็ยังสีตื่นๆอยู่นะคะ
เพราะว่าผมเคย ขี่วิ่ง ไฟไหม้ไหมนะครับไฟไหม้อยู่แถวข้างทุ่งนา
อ๋อ เขาเป็นช้างที่กลัวไฟนะคะ
กลัวไฟมากเลย
เพราะว่าตอนสมัยก่อนเคยเจอเหตุการณ์ คุณพ่อเล่าให้ฟังนะคะ
เอาเอาปะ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 เด้อปะเด้อ
เคยเอาไป อ่า เป็นช้าง ขายกล้วยขายอ้อยนะคะ แต่ก่อนยังไม่มีโครงการนะคะ อ่า คุณพ่อเคยพาไป ขายของนะคะ แถวต่างจังหวัด ผูกไว้นะคะ
เออ
แล้วก็มีไฟนะคะ แกก็เลยตื่นกลัวไฟตั้งแต่นั้นมา
เกือบโดนไหม
เกือบโดนไหม้เพราะว่าไฟนะคะ ไฟ ไฟมาอยู่ใกล้ตัวนะคะ ดีที่บุญรักษานะคะ สมัยก่อนยังไม่มีโครงการนะคะ ช้างก็จะ
เขาดื้อหนีจนโซ่ขาดเลย
ออกเล่ร่อนนะคะ ใช่ไหมพี่ขวัญ
ใช่ครับ
มีไฟนะคะที่ไหม้อยู่บริเวณนั้น
คือไฟไฟไอ้ล่ามล่าม
มันลามมาใช่ไหม
มันล่ามมาครับ
เออ มันมีคนจุดนะคะ แล้วก็ลามมาหาช้าง ก็คือตอนนั้นก็ผูกโซ่ไว้นะคะ แต่ว่า
ใช่ครับ
เขาก็พยายามช่วยตัวเอง
คือดงดึงโซ่จนขาดเลย
ดึงโซ่จนขาดออกมานะคะ ก็บุญยังรักษา
วิ่ง วิ่งหนีกระเจิงมาเลยครับ
อ่านะคะ
ก็ก็เลยทุกวันนี้เห็นไฟไม่ได้ครับ
เป็นประสบการณ์ เหมือนเขากลัวไปเลยใช่ไหมพี่ควาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็แม่ใหญ่เขาจะเป็นช้างที่ค่อนข้างตื่นกลัวอะไรง่าย ๆนะคะ
เห็นเห็นพ่อไม้เคยบอกว่าเคยพาพ่อไม้วิ่งด้วย
ก็ ใช่ค่ะ ไปงานอะไรสักอย่างนี่แหละ พี่ไม้เขาบอกนะคะว่า
อยู่ ชัยภูมิ
งานชัยภูมิเป็นงานที่มีประทัด
เจ้าพ่อพญาเล เออใช่ใช่น่าจะเป็นเจ้าพ่อพญาเล
อ่าใช่ใช่ ค่ะ พา พาพี่ไม้วิ่งหนีเตลิดไปไกลเลยนะคะ จนคุณพ่อบอกโอ้จะเป็นยังไงบ้าง ก็กลัวทั้งสะบัด ลูกชายตกนะคะ
ก็ เป็นครั้งหนึ่งนะครับ ตอนงานช้าง
อ่า
ตอนผมมาเลี้ยงใหม่
เออ ตอนควานหมายมาจับใหม่ๆเลย
ๆจับใหม่ๆนะครับ
เป็นยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ผม เข้าฉาก ช้างศึก
อ๋อ เอาแม่ใหญ่ไปเข้าฉากช้างศึก
ใช่ครับ เอาแม่สมใจนี่แหละครับ เข้าฉากช้างศึก
ค่ะ เป็นยังไง
ก็ช่วงนั้น คือช่วงพระนเรศวรกำลังดังนะครับ คือทีมงานของพระนเรศวรมาจับยุทธหัตถีอยู่งานช้างสุรินทร์ครับปีนั้น
ค่ะ
ไอ้ พ่อไม้ก็บอกว่า ทำไมกล้ารับฉากนี้เขาว่า เพราะว่าเขาเห็นแม่สมใจตื่น
อ่า
เขาก็เลยบอกเขาท้วงผมว่าทำไมกล้ารับฉากพระนเรศวรไม่กลัวพลุบอกเขาว่าอย่างนี้
เพราะมันต้องมีฉากพลุด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ ผมก็ด้วยความที่
อยากลองดู
อยากลองเป็นวัยรุ่นด้วยแหละครับ ช่วงอยากลองอะ
ค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจเข้าเลย เข้ารับ
เข้าฉากที่
เข้าฉาก
ที่เสี่ยง
ฉากยุทธหัตถีครับ ฉากที่เขาจุดพลุแรงๆเลยครับ
คืออยากลองดูว่าแม่ใหญ่จะกลัวไหม
มี มีทั้งม้า มีทั้งพลุ มีทั้งพลุเสียง พลุไฟครับ มีหมดเลย ฉากตอนนั้น
อ๋อครบเลย
ใช่ มีครบ ครบเซตเลยครับ
ค่ะ
มีแบบ จุด บึ้ม มีแต่ไฟแบบ มีแต่ไฟเฉยๆก็มีครับ
อ่า
ไม่มีเสียงก็มีครับ
ก็อยากลองดูอะ
อยากลองดู
แล้วเป็นยังไงทีนี้
ก็เผอิญ ดอกแรกดอกสองไม่เป็นไรครับ ดอกสามเริ่มแล้วครับ
เริ่มระแวงแล้ว
เริ่มระแวงหันซ้ายหันขวา
เออ
ดอกสี่มาผมตัดสินใจเข้าไปประชิด ช้างที่อยู่ด้วยกันเลยครับ <laughs> สองเชือก
คือต้องถ้าถ้า
หาเพื่อนหาเพื่อนครับ
ถ้ารู้ว่าช้างเราจะวิ่งหรือเตลิด
ใช่ครับ
วิธีแก้คือยังไงพี่ควาน
ส่วนมากผมจะ เอาเข้าไปอยู่กับเพื่อนฝูงเยอะ
อ๋อ อย่างเข้าไปอยู่กับช้างตัวเมีย
ๆ ใช่ครับ อยู่กับเพื่อนให้แก ไม่ระแวงอยู่คนเดียว
คือเหมือนกับว่า
ถ้าอยู่คนเดียวแกจะระแวง
ให้เขามีเพื่อน อ๋อ
มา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  มา
ก็
มา
วิธีแก้ก็คือ เพราะว่ามีเพื่อนเยอะนะคะ เราต้องเอาช้างเข้าไปอยู่ในกลุ่ม
ใช่ครับ
เพื่อนช้างเยอะๆนะคะ
ทาง
เขาจะได้มีเพื่อน
ผมคิดในใจ ไปไหมเนาะไปไหมเนาะคิดดูนะครับว่าจะไปหรือเปล่า
แล้วเขาไปไหมทีนี้
ไม่ไปครับ
อ๋อ เพราะว่าเขาพึ่งนะคะ เขาพึ่งควานแล้วก็พึ่ง พึ่งเพื่อนช้างตัวอื่น
ใช่ครับ
แต่ก็มีแบบหันซ้ายหันขวาเลย
มีครับหันซ้ายหันขวาแต่ไม่วิ่งออกจากสนามนะครับ แต่
อ๋อ
แต่อีกฝั่งหนึ่งวิ่งหายหมดเลยหายกระเจิงเลยครับ
เพราะว่าเสียงพลุเสียงตะไล
มามา ก็ ก็แสดงไอ้ยุทธาถีของเขาเรียกว่าพระนเรศวรนะครับก็เป็น
ค่ะ
พม่ากับไทยง่ายๆคือ
อ๋อทำสองฝั่ง
เป็นเป็นฉากแสดงครับเป็นฉากแสดง
เอ่อ แต่ถ้าช้างไม่นิ่งนี่จะทำให้วิ่งหรือเตลิดได้
ฝั่งที่อยู่ทาง ทางไอ้พม่านี่ ลาบเลยครับไปหมดเลย เหลือแต่ฝั่งไทยครับ
ช้างวิ่ง วิ่งหนีกันหลายเชือกเลยนะคะ
วิ่งหนีกระเจิงเลยครับ
วันนั้น
โอ้
หลายปีที่แล้วนะคะ ประมาณสิบปีที่แล้ว
ได้อยู่ครับสิบปีได้อยู่ครับ
อันนี้เอาเรื่องราวเก่าๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ใช่ครับมามา
อ่าวันนี้
โอ้เยอะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่องเก่าๆให้ เอฟ ซี ได้ดูนะ
ค่ะ วันนี้ก็พามารู้จักแม่สมใจ
เอา
อ่า อีกหนึ่งเชือก
ครับผม
ของครอบครัวกวยอาเจียงนะคะ แล้วก็เป็นช้างเชือกแรกของครอบครัวของเรานะคะ
ครับผม เอา โอเคครับผม
ก็เป็นแม่ของแม่ใหญ่ด้วย อ่ะ ฝากอะไรค่ะพี่ควาน
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์
ค่ะ จะไปไหน
กด subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ
คุณแม่นี่
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับนายเร็วสวัสดีครับนายเสียงจ้าหน่อยเร็วจ้าจ้า
จ้าหน่อยเร็วคุณแม่จ้าหน่อย
จ้าหน่อย สวัสดีครับจ้าหน่อย เสียง เสียงหน่อยเร็วเสียงเนี่ยเสียง
ยังตื่นอยู่นะคะ
เออ